ต้องดิ้นรนตรากตรำค้ำหมอน พลิก กินหินให้กลายเป็นทอง เลี้ยงปากท้องคร่ำหวอดสืบทอดมา พวกเราทีมเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์ขอร่วมสืบสานรักษาอาชีพชาวนาที่อยู่คู่แผ่นดินไทยมาตั้งแต่โบราณกาล
แม่โพสพแม่โพสี แม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้าง มาเซ็น มาไหว้ ให้ออกรวง งอกงาม ให้ ได้ หกละหม้อ ก็ ละเกวียนเธอ
ข้าคือลูกชาวนา ทั้งวิญญา ข้าติดดิน ปลูกข้าวให้คนกิน แต่รากเหง้า มาเนา นาน ปู่ย่าจนแม่พ่อ บอกเคยท้อ ทุกทนทาน ถ่ายทอดสู่ลูกหลานหลังสู่ฟ้า หน้าสู่ดิน ของเขียวที่เกี่ยวรวงเหงื่อไหลรวง จนชาชิน ตำนานไม่สูญสิ้น สืบสายเลือดชาวนาไทย แม้ข้าลูกชาวนา สำนึกข้า ไม่เคยอาย ขอสู้ไม่ไปไหน เพื่อถิ่นฐานบ้านเกิดตน
คุณนายคะร่มคุณนายเต็มๆเลยค่ะ
จบยังไม่มีทาง ตึ๊บเลยอ่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ทันดูเหลืองดำเลยอะ ไวมาก โอ้ย อันเนี้ยใช้บ่อยมาก ใช้โคตรคุ้มเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บ้านเมืองเราคือแผ่นดินทองทรัพย์ในดินสินในน้ำเรืองรอง
อ๋อ นี่คือต้นข้าว
ไทยทั้งพ้องอิ่มกายสุขใจ
ข้าวเหี่ยวไปหน่อยนะ
เอกลักษณ์ถักทอเขียนปั้น สืบทอดกันในสายเลือดไทย อุตสาหกรรมก้าวห ล้ำนำใคร เติบโตยิ่งใหญ่ ภูมิใจไทยทำ ก้าวถึงฝั่งฝัน รวมกันยึดมั่นศรัทธา อุปสรรคปัญหาฝ่าฟันพ้นได้ ร่มเย็นสุขสันต์เชื่อมั่นประเทศไทย โลกสดใส ไทยยั่งยืน
ห้าหกเจ็ดแปดพวกเราทีมเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์คณะสี่ทองเก้าขอขอบคุณค่ะ